ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ ชีวิตติดขัด ลองสักครั้ง วางสิ่งนี้ไว้ใต้หมอนของคุณ เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดมือ เคล็ดลับเรียกเงินก้อนโต เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ และเป็นการเปิดโชครับทรัพย์ก่อนนะคะ ถ้าหากพร้อมกันแล้ว เราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ชีวิตติดขัด ลองสักครั้ง วางสิ่งนี้ไว้ใต้หมอนของคุณ เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดมือ หมดหนี้หมดสิน ทันตาเห็น ถ้าคุณกำลังเหนื่อยกับปัญหาชีวิตการเงิน หนี้สินที่รุมเร้า รายได้ที่ไม่พอใช้ หรือรู้สึกว่าชีวิตมันติดขัดไปหมดในเรื่องเงิน ลองฟังคลิปนี้ให้จบก่อนนะคะ เพราะสิ่งเล็กๆที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน อาจเปลี่ยนโชคชะตาของการเงินของคุณไปตลอดชีวิต สำหรับในคลิปนี้เราจะพาคุณไปเปิดเผยความจริง ความเชื่อและโบราณที่เล่าสืบต่อกันมาหลายร้อยกว่าปีว่า หากวางสิ่งของบางอย่างไว้ใต้หมอนก่อนนอน สิ่งที่เป็นพลังงานลบสลายหายไป และโชคลาภความมั่งคั่งจะเริ่มไหลเข้ามาในชีวิตแบบไม่รู้ตัว ในอดีตคนโบราณมีความเชื่อเรื่องพลังงานลึกลับของสิ่งของบางอย่าง ที่สามารถช่วยดูดซับดูดโชค และขจัดพลังงานลบออกจากชีวิตได้ หนึ่งในวิธีที่แพร่หลายก็คือการวางสิ่งของไว้ใต้หมอนขณะนอนหลับ เพราะเป็นช่วงเวลาที่จิตใต้สำนึกเปิดรับพลังงานได้ดีที่สุด และหมอนก็เปรียบเสมือนที่พักของจิตวิญญาณในยามหลับ หากวางของดีไว้ใต้หมอน ก็เท่ากับเป็นการกระตุ้นโชคลาภให้เข้ามาในชีวิตโดยตรง ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าแค่ทำสิ่งง่ายๆ ก่อนนอนทุกคืน อาจจะช่วยให้คุณหลุดพ้นจากหนี้สินและ มีเงินใช้แบบไม่ขาดมือค่ะ แต่ถ้าคืนนี้เราจะบอกความลับหนึ่งอย่างที่คนโบราณเขาใช้กันมานานนม เป็นเคล็ดลับที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นในหมู่ผู้รู้ ถ้าเราบอกว่าเพียงแค่คุณวางเหรียญ8เหรียญไว้ใต้หมอน ชีวิตของคุณอาจจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ คุณจะเชื่อไหมคะ นี่ไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่เป็นศาสตร์แห่งพลังงานที่พิสูจน์มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน มันคือเคล็ดลับโบราณที่ซ่อนอยู่ในศาสตร์แห่งความเชื่อและพลังงาน เราจะมาล้วงลึกถึงแก่นของความลับนี้กันค่ะ ถ้าคุณกำลังฟังอยู่ ไม่ว่าด้วยความบังเอิญ หรือตั้งใจ จงอย่าเพิ่งกดข้ามไปไหน เพราะนี่อาจเป็นคำตอบของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่คุณตามหามาตลอดก็ได้นะคะ คำถามแรกที่ทุกคนสงสัย ทำไมต้องเป็น8เหรียญ ทำไมไม่ใช้5เหรียญ 9เหรียญ ในศาสตร์ของตัวเลข และในหลักฮวงจุ้ย ชั้นสูง เลข8ถือเป็นเลขแห่งความมงคลสูงสุด เป็นตัวแทนความรุ่งเรือง ความเฟื่องฟู ความมั่นคง และความไม่สิ้นสุดค่ะ ลองจินตนาการตามเรานะคะ ถ้าคุณจับเลข8มาวางไว้ในแนวนอน มันจะกลายเป็นสัญลักษณ์อะไร ใช่แล้วค่ะ มันคือเครื่องหมาย Infinity ที่แปลว่าอนันต์ หรือความไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองค่ะ นั่นคือสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งที่ไม่รู้จบ เงินทองที่ไหลเวียนเข้ามาไม่ขาดสาย โอกาสดีๆที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง คนโบราณจึงเชื่อว่าการนำเหรียญ8เหรียญไปหนุนไว้ใต้หมอน ในตำแหน่งที่เรานอนหลับ เปรียบเสมือนการตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกของเรา ในขณะที่มันเปิดรับพลังงานได้ดีที่สุด ให้เชื่อมต่อกับพลังงานของความมั่งคั่ง นี่มันจะช่วยดึงดูดพลังงานแห่งเงิน เงินทอง โชคลาภ และที่สำคัญก็คือช่วยเสริมเสน่ห์เมตตาในด้านการงาน และการเจรจาต่อรอง บางตำราของจีนโบราณ จะระบุให้ใช้เหรียญจีนโบราณ ที่มีรูปสี่เหลี่ยมตรงกลาง แล้วร้อยด้วยเชือกสีแดง เพื่อกระตุ้นพลังธาตุไฟ แต่เราขอบอกตรงนี้เลยนะคะ หัวใจที่แท้จริงของเคล็ดลับนี้ไม่ได้อยู่ที่อันนี้ของเหรียญนะคะ แต่คือพลังจิตและความตั้งใจที่เราส่งผ่านลงไปในเหรียญตอนที่เราทำพิธีต่างหากค่ะ ดังนั้น แม้คุณจะใช้เหรียญบาท เหรียญ5บาท หรือเหรียญ10บาทของเรานะคะ ก็สามารถให้ผลลัพธ์ที่ทรงพลังไม่แพ้กันค่ะ เพราะพลังงานไม่ได้จำกัดอยู่ที่วัตถุโบราณ แต่อยู่ที่เจตจำนงของผู้ใช้ค่ะ ตั้งใจฟังให้ดีนะคะ ในส่วนนี้เพราะรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ คือสิ่งที่แยกระหว่างคนที่ทำแล้วเห็นผลกับคนที่ทำแล้วไม่ได้อะไรเลย ขั้นตอนที่ 1 การเตรียมเหรียญ ให้คุณเตรียมเหรียญที่มีมูลค่าเดียวกันจำนวน 8 เหรียญ จะเป็นเหรียญ5บาท เหรียญบาท หรือเหรียญ10บาทก็ได้นะคะ เหตุที่แนะนำให้เป็นเหรียญชนิดเดียวกัน ก็เพื่อสร้างพลังงานที่เป็นหนึ่งเดียว ไม่สับสน การใช้เหรียญบาทจะสะดวกที่สุด เพราะมีน้ำหนักเบาและไม่นูน จนรบกวนการนอนค่ะ ขั้นตอนที่ 2 การชำระล้างพลังงานลบ ก่อนจะนำเหรียญมาใช้ ให้นำไปล้างให้สะอาดด้วยน้ำเปล่าเสียก่อน การชำระล้างนี้ไม่ใช่เรื่องความสะอาดทางกายภาพนะคะ แต่คือการรีเซ็ตพลังงานของเหรียญที่อาจผ่านมือคนมานับร้อยนับพัน เพื่อให้มันกลายเป็นของเราโดยสมบูรณ์ สำหรับเคล็ดลับขั้นสูง ถ้าต้องการเสริมพลังให้แรงขึ้นไปอีก หลังจากล้างน้ำเปล่าแล้ว ให้นำเหรียญไปแช่น้ำที่ผสมเกลือทะเลเล็กน้อย ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที เกลือมีคุณสมบัติในการขับไล่พลังงานลบที่ตกค้างได้ดีเยี่ยม หรือบางคนอาจจะพรมด้วยน้ำหอมที่มีกลิ่นช่วยผ่อนคลาย เพื่อเป็นการปรับปรุงพลังงานของเหรียญที่สูงขึ้นค่ะ ขั้นตอนที่ 3 การอธิษฐานจิตและตั้งเจตจำนง นี่คือขั้นตอนที่สำคัญที่สุดค่ะ ก่อนนอนให้คุณหาที่สงบสงบในห้อง จุดเทียน1เล่ม หรือกำยาน1ดอก เพื่อสร้างบรรยากาศที่ศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นกำเหรียญทั้ง8เหรียญไว้ในมือ หลับตาลง แล้วหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ สัก 3-4 ครั้ง เพื่อทำสมาธิ จากนั้นให้คุณอธิษฐานขอพร โดยโฟกัสในเรื่องที่คุณต้องการอย่างจำเพาะเจาะจง ไม่ใช่การขอพรแบบเลื่อนลอย เช่น แทนที่จะขอว่าขอให้รวย ให้เปลี่ยนเป็นขอให้ลูกได้รับโอกาสทางการเงินที่ดีเข้ามา ขอให้ลูกมีลูกค้าใหม่เข้ามา ซื้อของกับลูกในสัปดาห์นี้ ขอให้โปรเจกต์ที่ติดขัดอยู่ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ยิ่งคุณเห็นภาพชัดเจนเท่าไหร่ พลังก็จะยิ่งแรงเท่านั้นค่ะ ให้รู้สึกถึงความสุข ความสำเร็จนั้น ราวกับว่ามันเกิดขึ้นแล้วจริงๆ ขั้นตอนที่ 4 การวางเหรียญ เมื่ออธิษฐานเสร็จแล้ว ให้นำเหรียญไปวางไว้ใต้หมอน ในตำแหน่งที่ศีรษะของคุณจะสัมผัสพอดี หรือบางคนอาจจะแบ่งวางไว้ข้างใต้หมอน ฝั่งซ้าย 4 เหรียญ และฝั่งขวา 4 เหรียญ เพื่อสร้างสมดุลของพลังงาน ขั้นตอนที่ 5 การเก็บเป็นความลับ เมื่อคุณเริ่มทำพิธีนี้ ห้ามบอกใครเด็ดขาดในระหว่างที่ทำค่ะ ในทางพลังงานนั้น เมื่อเราเป่าประกาศเจตจำนงของเราออกไป พลังจิตกระจัดกระจายออก และถูกเจือจางด้วยพลังงานความคิดเห็น หรือแม้แต่ความสงสัยของคนอื่น ทำให้ความเข้มข้นของพลังลดลงอย่างมากเลยค่ะ หากอยากเห็นผลลัพธ์เต็มที่ ก็เก็บเรื่องนี้เป็นความลับส่วนตัวของคุณเท่านั้นค่ะ เพื่อให้เกิดผลสูงสุด ควรทำแบบนี้ติดต่อกันอย่างน้อย 7 คืน หรือถ้าจะให้ทรงพลังที่สุด ให้เริ่มทำในคืนวันพระจันทร์เต็มดวง หรือฟูลมูน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พลังงานของจักรวาล ส่งเสริมการขอพร และการเติบโตอย่างที่สุดค่ะ แต่เหนือสิ่งใดค่ะ ความศรัทธาและความตั้งใจจริงของคุณ คือหัวเชื้อที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เคล็ดลับนี้สำเร็จผลค่ะ ขณะที่เรากำลังมองหาของดีเพื่อมาเสริมพลัง มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่คนส่วนใหญ่ทำพลาด คือการนำของเสียไปวางไว้ใกล้ตัวที่สุดในยามค่ำคืน สิ่งเหล่านี้จะดึงดูดพลังงานลบเข้ามาแทนที่โชคลาภอย่างน่าเสียดาย กรรไกรหรือของมีคมทุกชนิด ในทางสัญลักษณ์ของมีคมสื่อถึงการตัดขาด การวางไว้ใต้หมอน เปรียบเสมือนการใช้คมของมัน ตัดรอนสายใยแห่งโชคลาภวาสนา และความสัมพันธ์ที่ดีที่กำลังจะเดินทางเข้ามาหาคุณ ในขณะที่คุณหลับ เสื้อผ้าที่ใช้แล้ว หลายคนชอบถอดเสื้อผ้าที่ใส่มาทั้งวันกองไว้บนเตียง หรือยัดไว้ใต้หมอน ขอบอกเลยนะคะว่านี่คือการกระทำที่ดึงดูดพลังงานลบอย่างยิ่ง เหงื่อใคร ความเหนื่อยล้า ความเครียด หรือพลังงานไม่ดีที่คุณเจอมาทั้งวัน ยังคงติดอยู่บนเสื้อผ้านั้น มันจะส่งผลรบกวนการนอน ทำให้คุณฝันร้าย ตื่นมาไม่สดใส และในระยะยาวอาจส่งผลต่อสุขภาพได้ หนังสือที่มีพลังงานลบ การอ่านเป็นสิ่งที่ดี แต่ประเภทของหนังสือที่วางไว้หัวเตียงก็สำคัญเช่นกัน นิยายสยองขวัญ เรื่องราว ฆาตกรรม หนังสือที่มีเนื้อหาหดหู่ หรือดราม่าหนักๆ จะส่งคลื่นพลังด้านลบออกมา ขณะที่คุณหลับ จิตใต้สำนึกของคุณจะเปิดรับข้อมูลเหล่านี้โดยตรง ทำให้จิตใจของคุณเครียดและถูกรบกวนโดยไม่รู้ตัว โทรศัพท์มือถือ ข้อนี้คนส่วนใหญ่พลาดจะพลาดเยอะที่สุดนะคะ เพราะคิดว่าเอาไว้ตั้งปลุกหรือเล่นก่อนนอน แต่ในทางพลังงาน คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่แผ่ออกมาจากโทรศัพท์ตลอดเวลา จะรบกวนคลื่นสมองของคุณโดยตรง ทำให้คุณหลับไม่สนิท และยังส่งผลเสียต่อสุขภาพภายในระยะยาวอีกด้วยนะคะ ในตำราฮวงจุ้ยบางแขนงยังมองว่าโทรศัพท์เปรียบเสมือนประตูที่เปิดใช้พลังงานของเราไหลออกไปตลอดคืน เป็นการดูดซับ ดูดโชค ลองคิดดูสิคะ คุณกำลังชาร์จไฟให้โทรศัพท์ แต่ในขณะเดียวกัน โทรศัพท์กำลังดูดพลังชีวิต และพลังโชคของคุณไป โดยมีคนถามว่า ทำไมช่วงนี้ทำอะไรก็ติดขัด เงินทองรั่วไหล มีแต่หนี้สินเพิ่มขึ้น เครียดจนนอนไม่หลับ เราถามคำเดียวว่า ใต้หมอนหรือคำตอบที่ได้ครบสุดเลยค่ะ ทั้งโทรศัพท์ กรรไกรตัดเล็บ และหนังสือนิยายสืบสวน สอบสวน บางทีคำตอบของปัญหาในชีวิตเรา มันก็สะท้อนมาจากสิ่งที่เราเลือกเอามาไว้ใกล้ตัวที่สุด ในเวลาที่เราอ่อนแอที่สุด นั่นเองค่ะ มาถึงจุดนี้ เราอยากบอกความลับ ที่สำคัญที่สุดที่เป็นเหมือนจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายของเรื่องราวทั้งหมดนี้ค่ะ คนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ได้สำเร็จเพราะเคล็ดลับนี้เพียงอย่างเดียว แต่เขาใช้เคล็ดลับเหล่านี้เป็นเครื่องมือ หรือตัวช่วยในการกระตุ้นและปรับจูนจิตใจของเขา ให้พร้อมรับโอกาสกระบวนการมันเป็นแบบนี้ค่ะ เมื่อคุณทำพิธีนี้ด้วยความศรัทธา จิตใจของคุณจะถูกยกระดับและเปลี่ยนไปด้วยพลังบวก เมื่อจิตใจพร้อม สมองของคุณจะเริ่มมองหาและสร้างสรรค์วิธีการใหม่ๆ เพื่อไปถึงเป้าหมาย เมื่อสมองคิด ร่างกายของคุณก็จะเกิดแรงผลักดันให้ออกไปลงมือทำ แล้วเมื่อคุณลงมือทำ โอกาสที่คุณร้องขอไว้ ก็จะเดินทางเข้ามาหาคุณเอง ตามกฎแห่งแรงดึงดูด ถ้าคุณคิดว่าแค่เพียงวางเหรียญไว้ใต้หมอน แล้วพรุ่งนี้จะตื่นขึ้นมาพร้อมกับเงินล้านบาท โดยไม่ต้องทำอะไรเลย เราขอให้คุณฟังใหม่อีกครั้งนะคะ เพราะสิ่งนี้คือจุดเริ่มต้น คือการเปิดสวิตช์พลังงานในตัวคุณ มันไม่ใช่ปลายทาง เหรียญทั้ง8เหรียญนี้เปรียบเสมือน power bank สำหรับจิตวิญญาณของคุณ ที่ชาร์จพลังงานให้คุณเต็มเปี่ยมในยามค่ำคืน เพื่อให้คุณมีพลังออกไปสร้างสรรค์ความสำเร็จในวันรุ่งขึ้น ด้วยตัวคุณเอง คืนนี้ถ้าคุณยังไม่รู้จะทำอะไร ลองลุกขึ้นมา หาเหรียญ8เหรียญดูสิคะ นำมันไปล้างให้สะอาด ตั้งใจอธิษฐานอย่างแน่วแน่ แล้ววางมันไว้ใต้หมอนของคุณ บางทีการกระทำเล็กๆในคืนนี้ อาจจะเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนพลังงาน และเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ ให้กับชีวิตคุณ ได้อย่างที่คุณคาดไม่ถึง จงจำไว้นะคะ เรื่องราวเหล่านี้ให้เชื่อครึ่งหนึ่ง และลงมือทำจริง อีกครึ่งหนึ่ง เพราะสุดท้ายแล้วไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะทรงพลังไปกว่าสองมือและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ของเราเองค่ะ ท่านผู้ฟังคะ พระพุทธองค์ตรัสว่าเชื่อหมดก็เป็นบาป ไม่เชื่อก็เป็นบาป ท่านจึงให้เชื่อเกิน 50% ขึ้นไปก่อน จากการใช้เหตุผลหลายอย่างมาประกอบรวมกัน รวมถึงถามผู้ที่มีจิตญาณภาวนามาดีแล้ว ที่เราเชื่อใจท่านว่าสิ่งที่เขาพูดมาเป็นจริงหรือเป็นเท็จ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อคติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ